องคมนตรีเชิญหิรัญบัตรสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีไปยังวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ในการเชิญหิรัญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิระโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาและหัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลตามที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระธรรมโพธิวงศ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญบัตรว่า พระพรหมวชิระโพธิวงศ์ศาสนวิเทศธรรมรงวรกิจนิวิตศรีลาจารคุณอดุลสังคหธรรมดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดไทยพุทธคยาสาธารณรัฐอินเดียมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานุกรมได้8รูปตั้งแต่วันที่2มีนาคม 2568 พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะประกอบด้วย พระวิเทศธรรมาภรณ์เป็นพระราชวิเทศวชิระเวทีศรีสังฆคุณาภรณ์มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์สหราชอาณาจักร พระศรีโพธิวิเทศเป็นพระราชโพธิวิเทศวชิรสุธีตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดไทยลุมพินีสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล พระวิเทศวชิรญาณเป็นพระราชโพธิวิเทศวชิรมุนีศรีวิปัสสนาธุราธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชสาธารณรัฐอินเดีย พระครูอุดมโพธิวิเทศวัดพระอารามอโยธยาสาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชิโรดม พระครูโพธิวชิระวิเทศวัดไทยนวราชรัตนาราม 960 สาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชิระธาดา พระครูวชิระโพธิวิเทศวัดโพธิโมลีราชบัณฑิตสาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชิระสิริพระมหานิพนธ์ยานวีโรปริญญาธรรม7ประโยควัดลัทธิวันสวนตาลหนุ่มสาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชรวิสุทธิ์ และพระครูสุธรรมทวัชชัยวัดสันโป่งพุทธคยาสาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชรสุนทรทั้งนี้ด้วยเป็นพระสงฆ์ซึ่งดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาสมควรจะได้เลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้น